ประกาศข่าวดี แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ประกาศข่าวดี นนกุลชานนท์ที่รอคอยมานาน งานนี้คนบันเทิงแห่ยินดีสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจพองโตเลยก็ว่าได้สำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญเปิดตัวคุยกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุล ชานนท์สันตินทรกุล โดยทั้งคู่ได้ยอมรับซุยคุยพัฒนากันมาเรื่อยๆได้ปีกว่าแล้ว โดยความรักของแอฟ ทักษอรนนกุล เริ่มจากการที่ทั้งคู่ได้แสดงละครด้วยกัน จึงเกิดเป็นความรู้สึกดีต่อกันและได้สานสัมพันธ์กัน โดยในตอนนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรเดินสายพาเจอเพื่อนๆจนครบหมดแล้ว และทางด้านนนกุล เตรียมพาแอฟ ทักษอรเจอครอบครัวครั้งแรก ล่าสุดแอฟ ทักษอรประกาศข่าวดีนนกุล ที่รอคอยมานานคนบันเทิงแห่ยินดีสนั่น โดยข่าวดีดังกล่าว ก็คือละครหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่แอฟ ทักษอรนนกุล แสดงคู่กันได้คิวลงจอแล้ว หลังถ่ายทำเสร็จมานานแล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า พี่ขอล็อกคิวคืน 18 ธันวานี้นะคะน้องเชน จากพี่หยินหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ทุกวันจันทร์ อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และเวลา 22:30 น.ทาง YR เริ่มตอนแรก 18 ธันวาคมนี้และออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน รับชมบนแพลตฟอร์มจีน ได้ที่ Tencent Video และ Youku First Episode This 18 TH